ฟางติดเกลียวจะทำยังไงดี ตัดไม่ขาดมาดูครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ก็การฟางติดเกลียวครับ หรือหมุนตามเครื่องครับ ไม่สามารถตัดได้ครับ หรือตั้งยอดนะครับก็จะมีเกิดปัญหาได้บ้างครับ เนื่องจากฟางแห้งเกินไปหรือจังหวะของเครื่องนะครับ มันทำให้ฟางตั้งเป็นเกลียวครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ ว่าจะแก้ไขยังไงครับ ไปดูกันไปครับผม สวัสดีครับพบกับเครื่องผสมอาหารTMR by ป๋านิตย์หัวใสใจดีครับ วันนี้เรามาส่งเครื่อง1คิว 3ระบบนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 43,000 บาทนะครับ ราคาพร้อมส่งครับ มีประกันสินค้า 6 เดือนนะครับ มาเริ่มต้นก็ ใช้ครับใส่ฟางไปก่อน 1 ก้อนนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับ อยู่ที่ 15-20 ลิตรนะครับ ต่อฟาง 1 ก้อนนะ การที่เราจะใส่น้ำนะครับ แนะนำให้นะครับ ใช้เป็นฝักบัวนะครับ หรือเป็นสายยางนะครับ ไม่ควรใช้เป็นกระป๋องเทนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกระป๋องเทเนี่ย มันจะฟางมันจะดูดน้ำไม่ทันนะครับ มันก็จะรั่วลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับใช้เครื่อง รถไถเดินตามนะครับ11 แรงขึ้นไปนะครับ ในการทำงานนะครับ ทำไมเราต้องใช้ถึง 11 แรงครับ เจ้าอื่นอาจจะใช้9 แรง 8 แรงไหวครับ เราต้องบอกเลยว่าเครื่องของเราครับ เราใช้ใบเกลียวที่มีขนาดใหญ่นะครับ มันเลยทำให้ต้องใช้กำลังในการ เครื่องครับก็จะสูงนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือจะสับได้ไวนะครับ แล้วก็ผสมกันได้เข้ากันได้ดีนะครับ เพราะใบเกลียวมันใหญ่มันจะ โกยของที่อยู่ข้างๆถังนะครับ เข้ามาผสมได้เร็วครับ แล้วก็สับได้ละเอียด นะครับผม ตัวนี้ก็เติมฟางไปแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ1ก้อนครึ่งนะครับ ตามสเปคนะจะอยู่ที่ประมาณ1ก้อนถึง2ก้อน1ก้อนครึ่งถึง2ก้อนนะครับ แล้วก็ใส่ต้นกล้วยไปอีกนิดหน่อยครับ ประมาณ2ต้นเล็กๆนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้ครับมันจะเกิดปัญหาเรื่อง ฟางครับ มันเกาะเกลียวครับ หมุนตามนะ มันจะทำให้ไม่ตัดนะครับ ถามว่าการที่มันหมุนตามเนี่ย มันมีสาเหตุมาอยู่ประมาณ3อย่างนะครับ1เลยครับ คือรอบเครื่องครับ การที่เราใช้รอบเครื่องที่เร็วเกินไปนะครับ คือเร่งเครื่อง ในเริ่มต้นการใส่ฟางครับ มันเป็นฟ่อนนะเกลียวมันก็ยัง เป็นแนวตั้งดันขึ้นมาครับ มันก็จะพันเกลียวแน่นนะครับ มันเลยทำให้ ตั้งยอดขึ้นมานะครับ2นะครับ ก็อยู่ที่ลักษณะของฟางนะครับ มันจะเป็นฟาง
ใส่เครื่องที่มา
แบบพับนะครับ
แต่ยังใส่อัน
คือฟางพับแล้ว
พวกห้ำพวก
มันจะเป็นแบบทั้งต้นนะครับ
หัวหารนั่นที่นะ
มาพับกันแล้วก็อัดเป็นก้อนอย่างเงี้ย
คือเติมเพียงลงที่แรกนี่เอาน้ำหดเลย
ความยาวของฟางครับ มันก็จะยาวเป็นเมตรเลยครับ หรืออย่างน้อย 80 เซนนะครับ มันเลยทำให้มันตัดยากนะครับ
อันนี้น้ำที่ใส่ก็ได้ครับ
แนะนำนะครับ ถ้าซื้อฟางนะครับ ขอให้เป็นฟางก้อนเนี่ย
พื้นไม่รั่ว
ขอให้เป็นแบบตัดและพับนะครับ ถ้าเป็นฟางพับแล้วอัดก้อนเนี่ยมันจะยาวครับก็ทำให้มันตัดยากนะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องความชื้นนะครับถ้าเราใส่ น้ำน้อยครับ มันก็เกิดความแห้งนะครับมันก็จะไม่กดตัวมันก็จะฟูนะครับ มันก็จะเลยทำให้ตั้งยอดครับอันนี้สังเกตนะครับหมุนตามเป็นเกลียวเลยครับไม่ค่อยหยุดนะ การที่เครื่องจะตัดดีไม่ดีมันต้องเร็วไม่เร็วเนี่ยมันต้องมีการหยุดนะครับโดยใช้ใบขัดครับอันนี้สังเกตว่า มันจะหมุนตามกันไปเลยนะครับเป็นรูปวงกลมอย่างนี้เลย อันนี้คือ ลักษณะของการตั้งยอดหรือการติดเกลียวนะครับ ครับวิธีการแก้ไขไม่ยากครับผม1นะครับลดรอบลงให้ช้าลงครับรอบเครื่องครับให้มันช้าลงนะครับ2นะครับก็เติมน้ำลงไปครับให้ความชื้นมันได้นะครับ ถ้าทำ2อย่างแล้วยังพันเป็นเกลียวอยู่นะครับหลักการต่อไปครับก็คือการใส่ฟางเข้าอีกครับ คือใส่ของเข้าไปให้มันเยอะอีกครับเพื่อมันจะขัด วงข้างบนนะครับที่เป็น เหล็กวงกลมครับขึ้นมายันนะครับ นี่สังเกตนะครับหมุนตามครับทีมช่างเราบอกว่าพี่ไม่ได้เรื่องแล้ว พี่ดูครับลักษณะการชี้แจงลูกค้าฟังครับว่าเอ้ยพี่มันหมุนตามอย่างนี้นะ เนี่ยมันคือการไม่ขาดนะครับ ปัญหาครับปล่อยรอบลงมาครับก็ใส่ฟางอัดครับอีกครับ หรือจะใส่เป็นหญ้าใส่วัตถุดิบอะไรก็ได้ครับอัดเข้าไปอีกครับเพื่อ
บอกไปเอาน้ำตาลมาใส่ขอย่านงัวจะบ่กิน
ให้ฟางนะครับ มันเข้าไปขัด
มันดีเชื่อ
หรือแน่นนะครับแล้วมันจะมาวาง ขัดเราข้างบนกรอบนะครับกันหกเราครับแล้วจะทำให้มันขาดออกจากหัวนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับคือเติมของเข้าไปครับ แต่ในเมื่อเราเติมของแห้งนะครับที่เป็นฟางแห้งเนี่ยเราต้องเติมน้ำด้วยนะ
ได้อีก
แต่ถ้าเติมในพวกหญ้าสดอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเติมครับ เพราะพวกนั้นมันจะมีความชื้นอยู่แล้ว สังเกตนะครับมันจะยันหัวแล้วมันจะล้มขาดนะครับ เนี่ยมันจะยันข้างบนนะครับเราสังเกตเลยนะครับ นะครับมันจะเฉียดนะครับมันจะเฉียดวงนะครับแล้วก็จะล้ม ปึ๊บเนี่ยครับมันจะล็อกปุ๊บแล้วมันจะตัดสลัดออกจากเกลียวครับ มันจะไม่หมุนตามรอบเลยครับมันจะมีการหยุดนะครับ คราวนี้ก็จะเริ่มครับยันวงเห็นไหมครับ ยันวงข้างบนครับมันจะหยุดนะครับแต่เครื่องมันยังปั่นอยู่นะข้างล่างอ่ะมันทำให้มันเกลียวครับมันหลุดออกไอ้ฟางหลุดออกจากเกลียวนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับไม่ได้ยากนะอย่าตกใจครับว่าเครื่องมันตั้งยอดแล้วต้องแก้ไขยังไงครับ1เลยครับก็ ลดรอบเครื่องลงมาครับ2เติมน้ำก่อนครับ3ก็ใส่ฟางอัดเข้าไปอีกครับผมหรือวัตถุดิบใส่เข้าไปอีกนะครับ มันก็จะ ทำการยันจากข้างบนแทนนะครับ แล้วก็จะขาด นะครับแล้วก็จะทำงานได้ปกติครับ ในกรณีที่มันตั้งยอดแล้วนะครับแล้วก็ ติดเกลียวเนี่ยถ้าลูกค้าจะ ไม่ใส่ฟางลงไปเนี่ยจะหยุดเครื่องแล้วเอามีดโกยครับผมบอกเลยครับ2 ชั่วโมงก็ออกไม่หมดครับเพราะมันแน่นมาก แน่นมากจริงๆครับ
ใหญ่
ต้องใช้วิธีนี้เลยครับเติมของลดรอบใส่น้ำครับ
อยาก
ช่วยได้ 100% ครับ
ที่เขาว่า
ก็อย่างที่บอกครับ หลักที่มันติดมาก็ที่มันจะมีสาเหตุนี้ก็มีอยู่3อย่างนะครับ ก็คือรอบเครื่องนะครับ 2ก็คือความชื้น 3ก็เป็นลักษณะของฟางที่มันเป็นต้น ยาวนะครับ คือเป็นฟางพับ แล้วก็อัดเป็นก้อนนะครับ จริงๆควรจะซื้อเป็นฟางที่มันมีรอยตัดนะครับ มันจะตัดอยู่ประมาณออกมาประมาณ50 เซนครับ คุณก็จะทำงานได้ง่ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็มาดูครับว่าผลงานเป็นยังไงละหลุดจาก ไอตัวเกลียวแล้วครับ ตอนนี้ ก็มาดูครับ เดี๋ยวจะขึ้นก้อนแผนไปให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็รอใช้เวลาผสมครับประมาณ 15-30 นาทีนะครับ ต่อการผสม 1 ครั้งนะครับ ตอนนี้ครับหลุดจากแกน
มันหมุนใส่เขายังผสมกากน้ำตาลใส่ที่หลัง
ก็จะเติมน้ำอีกสักนิดนึง แล้วเติมอาหารข้นสักหน่อยครับ
มันหมุนได้แล้ว
ก็เปิดออกกันให้กินได้แล้วครับ
ให้มันอัน
สังเกตนะครับ มันจะมายันบนนี่ครับ มันทำให้มันขาดเนาะอันนี้รู้สึกว่าไอ้ที่มันหลุดออกมาเนี่ย ความชื้นมันแห้งไปครับ เลยต้องเติมน้ำครับ เข้าไปอีก ไม่ยากนะครับ เพราะเราช่วงนี้เรา เจอปัญหาพวกนี้มาบ่อยครับ แก้ไขจน ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยครับ ประสบการณ์เรามากมายครับ กว่าจะถึงวันนี้เจ็บมาเยอะ <laughs> ครับ แล้วก็ใส่อาหารข้นเสร็จนะครับ ก็ใส่อีกปั่นอีกไม่เกิน 5 นาทีครับ ก็เตรียมเปิดออกนะครับ สังเกตนะครับ นี่ก็ ไม่ติดเกลียวแล้วครับ ยาวประมาณ1 คืบแล้วนะ ก็เตรียมตัวครับ ใส่อาหารข้นแล้วดูให้มันเข้ากันสักนิดนึงก็เปิดออกครับ สังเกตนะครับว่ามันหลุดออกจาก เกลียวแล้วครับ หรือแกนกลางแล้วก็คือมันจะเห็นหัวนะครับ ตอนแรกจะขึ้นเป็นเจดีแหลมเลยครับ
ถ้ามันเข้ากันแล้วพอเลยนะพี่ไม่ถึงต้องปั่นนาน
แต่อย่างบอกที่บอกครับเมื่อใส่ของเข้าไป
เพราะว่าถ้าเรายิ่งปั่นนานปุ๊บมันจะลงไปนอนก้นอาหารด้วย
มันติดแล้วก็ใส่ของเข้าไปอีกครับ ให้มันแน่นไปค้ำตัวบนครับ ตอนที่เราใส่อาหารข้นนะครับ ก็ให้ใช้ตัวดักฟางเอาออกครับ นะครับ ของไม่ได้คนโฟหมุนกันหมดนะครับ สังเกตนะครับ มันจะเดินตลอดเพราะว่าเกียร์เราใหญ่นะครับ การคลุกเคล้าก็จะดีครับ การตัดก็จะไวนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับการแก้ปัญหานะครับ ไม่ยากครับผม
แต่ผมว่าก้อนเดียวก็อยู่แล้ว
กับเรื่องการที่ฟางติดเกลียว
ไม่เยอะอยู่นะ
ก้อนเดียวน่าจะพอดี
กลางหรือตั้งยอดนะครับ
ผมว่ามันเยอะอยู่นะ
เพราะว่า
ก้อนใหญ่
อันนี้ครับก็เทคนิคนะครับของคนที่เจอเครื่อง
ไม่ใช่ก้อนใหญ่อะแต่ว่า มันน่าจะก้อนหนึ่งแล้วก็มันต้องมีหญ้าอีกอะ
ปัญหาการใช้งานนะครับก็มาดูคลิปนี้ครับ
เป็นหญ้าเยอะนิดนึง
แก้ไขได้ง่ายครับ แต่ถ้าเราได้ไปสอนเนี่ยเราก็จะบอกเทคนิคการ
ใส่ฟาง
ทำงานทุกครั้งอยู่แล้วครับ
รดน้ำไปสักพักแล้วก็หญ้าตามไปใช่ไหมพอมันมีช่องว่าง
ก็ความเห็นที่ต้องการครับก็เปิด
ใช่ครับ
ให้บัวได้กินกันได้เลยครับ
หญ้าก็ใส่ได้เลย
สวัสดีจ้า
แต่ตอนใส่หญ้าถ้าเป็นหญ้าเนเปียก็ระวังมันฟาดหน้าหน่อยนะพี่มันยาว
ผมไม่มีหรอกพี่
ก็ฝากกันด้วยครับผมกับเครื่องผสมอาหารTMR by ป๋านิตย์หัวใสใจดีครับส่วนนี้เราก็ต้องกราบลาไปก่อนครับกล่าวว่าสวัสดีครับ